อ่าจะปล่อยแล้วนะครับ สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านพบกับผมอีกแล้วนะครับ Tik Pluak Daeng ครับ กับอีกหนึ่งคำถามนะครับที่ถามกันมาบ่อย นั่นก็คือ เราจะใช้โช้คยี่ห้ออะไรดีนะครับ เลือกโช้คแบบไหนดี มาวันนี้ผมใช้ Monroe OESpectrum อยู่ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะครับ ครับมาเริ่มกันเลยนะครับ จะใช้โช้คแบบไหนดีนะครับเอ่อมันบอกยากแหละครับผมสำหรับตัวผมนะครับก็เคยใช้โช้คไม่กี่ยี่ห้อนะ ก็มีของศูนย์ของศูนย์นี่นุ่มสุดละ แต่ในช่วงขับความเร็วสูงๆเนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่ามันย้วยนะครับ จากนั้นผมก็อยากเตี้ยนะไปใส่สปริง Tein มานะครับ ก็มันไม่จบครับผม หลังจากนั้นก็ไปจัดตัว Tein ที่เป็น strut ปรับเกลียวนะครับ รุ่นต่ำสุดเป็น Tein Street Advance Z นะครับ ตัวนั้นใส่ได้ไม่ถึงปีนะครับ ก็รู้สึกว่ามันแข็งไปนะครับ ขับลำบากสำหรับผมนะ นี่ขนาดเลือก Tein รุ่นที่นุ่มที่สุดแล้วนะครับ ตัว Street Advance Z นะ ผมยังรู้สึกมันแข็งไปเลย สุดท้ายก็มาใส่โช้คเดิมศูนย์นะครับ แล้วก็เอาโช้คไปอัดใหม่เพื่อให้มันแข็งขึ้นนะครับ ให้มันแน่นขึ้น แต่ปรากฏว่าก็แข็งเกินไปอีกนะ ก็ไม่จบสักทีเนาะ สุดท้ายก็ได้ลองเจ้าตัวนี้ครับ Monroe OESpectrum นะครับ หรือ โอ อี เอส นี่แหละเรียกง่ายๆนะครับ หลังจากนั้นก็ใช้ยาวมาจนถึงตอนนี้เลยนะครับ ตัวนี้ใช้มาเกือบเกือบสามปีแล้วนะครับ ตัวนี้คือคนส่วนใหญ่ก็อยากได้โช้คที่นุ่มด้วยและหนึบด้วยนะครับ ซึ่งความนุ่มกับความหนึบเนี่ยมันสวนทางกันนะครับ ดังนั้นสิ่งที่เราหาได้จากโช้คสำเร็จรูปแบบนี้ครับ ก็คือหาโช้คที่มีความนุ่มและหนึบอยู่ในค่าที่เรารับได้นะครับ กับค่าทั้งสองอย่างนะ ซึ่งตัวนี้ตอบโจทย์ผมนะครับ ก็คือมันนุ่มใกล้เคียงกับของศูนย์นะครับ ก็คือที่จริงมันแข็งกว่าศูนย์แหละนะ แต่มันได้ความหนึบเพิ่มขึ้นมาแบบชัดเจนนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมก็แนะนำให้สมาชิกหลายท่านลองไปใช้แล้วนะครับ แล้วก็ค่อนข้างพอใจจบกันหลายคนเลยตัวนี้นะครับ วันนี้ก็เลยอยากจะมารีวิวให้ทุกท่านดูกันนะ เดี๋ยวผมจะลองถอดออกมาเลยนะครับผม ครับก็เรียบร้อยถอดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีถอดก็นะครับน็อตสองตัวตัวใหญ่หนึ่ง สองนะครับ มีสายเบรกนะครับ แล้วก็ร่องเซ็นเซอร์ เอ บี เอส นะครับอ่ะ แล้วก็น็อตด้านบนนะครับ ตรงเบ้าโช้คสามตัวก็เรียบร้อยนะครับ จุดสำคัญนะในการถอดของ Civic FD เรา จะย้ำกันทุกครั้งนะครับ ระวังระวังเพลาขับหลุดนะครับ ระวังเพลาขับหลุดนะ อย่าพยายามดึงมันออกมาเยอะนะครับนี่ยิ่งพอถอดโช้คออกแล้วเนี่ยหาอะไรมามัดไว้นะครับนะ ให้ตัว คอม้าเนี่ยมันอยู่ในตำแหน่งให้มากที่สุดนะครับนะ อย่าไปดึงมันออกมาเยอะนะครับ เดี๋ยวเพลาขับหลุดนี่งานเข้าเลยนะครับนะ <laughs> แล้วก็สาย เอ บี เอส นะครับ ระวังนะ ระวังจะขาดกันด้วยนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปถอดโช้คกัน เนี่ย ที่เห็นเบื้องต้นนี่ดู ไม่ถอดก็ไม่เห็น ยางกันฝุ่นฉีกอีกแล้วนะครับ เนี่ย นะ ฉีกอีกแล้วนะ เดี๋ยวเราถอดหัวโช้คกันก่อน คลายน็อตมันก่อนนะครับ ครับก็เรียบร้อยนะครับ ถอดออกมาเรียบร้อยแล้วนะ วิธีการถอดประกอบโช้คใน Civic FD นะครับ ผมเคยทำคลิปแบบละเอียดไปแล้วนะครับ ใครสนใจลองไปดูกันได้นะครับผม นี่ครับสภาพโช้ค Monroe OESpectrum นะครับผม ตัวนี้อย่างที่บอกผมใช้มาประมาณ สาม ปีนะ ก็เกือบ หกหมื่น โลนะครับ ตัวนี้นะ Monroe นะครับผม บริษัทที่ผลิตก็คือบริษัท ที อาร์ ดับเบิลยู นะครับ ที อาร์ ดับเบิลยู ก็เป็นบริษัท เอ่อ โอ อี เอ็ม ผลิตชิ้นส่วนรถยนต์นะ ให้กับ เอ่อ รถยนต์ยี่ห้อต่างๆนะครับ ที อาร์ ดับเบิลยู เป็นบริษัทสัญชาติอเมริกานะครับ ดังนั้นเขาก็จะผลิตพวกชุดโช้คช่วงล่างอะไรพวกนี้ นี่ก็มาทำเป็นโช้ค Monroe นะครับ สำหรับรถเกือบทุกยี่ห้อเลยนะครับ ที่ผมเห็นนะ เนี่ยตัวแกนเนี่ยครับ เขาบอกเขาเคลือบสารพิเศษนะครับ มันเรียบมันวาว ลดการสึกหรออะไรประมาณนั้นนะ แล้วก็ตัวประคองแกนนะครับผม ตัวตรงเนี้ยนะ เขาบอกเป็นซีลแบบพิเศษ ลดเสียดสี ลดสึกหรอนะครับ แล้วก็ชุดลูกสูบด้านในเนี่ยเป็นเทฟลอนนะครับ แข็งแรงนะ แล้วก็มีระบบ ไอ ซี วี วาล์วลดการสั่น แล้วก็มีเทคโนโลยี เอ็ม อาร์ Tech ทู นะครับ เป็นระบบวาล์วอัตโนมัติ ปรับแรงดันแปรผันตามสถานการณ์ของการขับขี่นะครับ นะ นั่นก็เป็นเทคโนโลยีที่เขาให้มานะ ซึ่งบอกตรงๆรายละเอียดอะไรพวกนี้นะ ข้างในมันเป็นยังไงผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคือไส้ในระบบข้างในรายละเอียดมันมันเป็นเชิงวิศวกรรมแล้วนะครับ ซึ่งถ้าใครสนใจก็ลองไปหากันดูนะครับนะ แต่โดยส่วนตัวผมก็ไม่ได้ทราบรายละเอียดมันนะครับ แต่รู้ว่าใช้แล้วค่อนข้างโอเคนะครับสำหรับตัวนี้นะ โอเค เนี่ยครับ หลังจากใช้มานะ แกนยังสวยๆอยู่เลยนะครับ เนี่ย เนี่ย เนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูระยะ ยุบแล้วก็ยืดของเขานะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะออกแรงกดนะครับ อ่า จะปล่อยแล้วนะครับ นะครับ ก็ยังยุบและยืดได้ตามปกตินะครับ ตอน ตอนยุบนะครับ ตอนที่เรากดเนี่ย อ่า ลองสัมผัสด้วยนะครับ มันมีจังหวะไหนวืด มันมีช่วงที่ไม่สม่ำเสมอหรือเปล่านะครับ ที่ผมออกแรงกดเมื่อกี้ คือแรงกดเนี่ยรู้สึกสม่ำเสมอนะครับ แล้วก็ลื่นมือ smooth มือนะครับ ไม่มีรู้สึก ขัดขัดอะไรนะครับนะ แล้วจังหวะยืดเขาก็ยืดได้สม่ำเสมอนะ เนี่ยยังยืดได้คืนตัวได้ เต็มช่วงของเขานะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูโช้คที่มันพังนะครับ อาการมันเป็นยังไง ตัวนี้เป็นโช้คใน Accord จี แปด นะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมจะกดยุบไปนะ เนี่ย เนี่ย เห็นไหม ว่ามัน ยืดช้านะครับผมนะ แล้วมันยืดสักพักเดี๋ยวมันก็จะหยุดยืดละนะ ต้องทิ้งไว้ทั้งปีครับ มันถึงจะยืด <laughs> ออกจนครบนะ นะครับ นี่คืออาการของโช้คเสียนะ ตัวนี้ที่เรียกว่าโช้คตายนะครับ วาล์วข้างในมันค้าง มันทำให้อ่ามันยืดออกไม่หมดนะครับ ตัวนี้เนี่ย แท้ศูนย์ติดรถมาเลยเป็นของโชว่านะครับ ตัวนี้ เนี่ย <laughs> มันไม่ยืดออกนะครับ ดึงออกก็นะ ไม่ออกด้วยนะครับนะอันนี้อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งก็เป็นเหมือนกันนะครับ โช้คครับ ส่วนมากเวลามันพังนะ มันจะพังพร้อมๆกันนี่แหละนะครับ ดังนั้นเวลาเปลี่ยนก็เปลี่ยนยกคู่ไปเลยนะ เนี่ย โอเคครับสำหรับสภาพโดยรวมของเจ้า Monroe OESpectrum นะครับ หลังจากใช้งานไปนะครับ ก็ยังปกติดีนะครับผมนะ เนี่ย ทุกวันนี้นะยังใช้งานได้ปกตินะ ยังไม่มีรั่วไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ตัวนี้นะ โอเค เดี๋ยวผมก็จะทำการประกอบกลับไปตามเดิมนะครับ โอเค อ่า เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ประกอบกลับเข้าไปเสร็จละนะ นี่ แล้วตัวบนด้วยนะครับอ่า ตรงนี้นะครับผมอ่ะผมอยากจะแนะนำถ้าใครไม่มีฝาปิดตัวนี้เนี่ย นะครับ น้ำมันจะลงตรงนี้นะครับนะหัวโช้คเนี่ยจะเป็นสนิมนะครับ น้ำมันไปขังตรงนี้ หัวโช้คเป็นสนิมนะครับ เสียหายนะครับ โช้คพังนะนะ ก็ตัวนี้นะครับไปหามากันนะ หรือถ้าใครไม่มีจริงๆนะ ผมมีอุปกรณ์ ดี ไอ วาย ให้ นั่นก็คือเจ้าตัวนี้นะ เนี่ย ฝาสีสเปรย์ฝาอะไรสเปรย์อะไรสักอย่างนะครับผม เอามานะครับผมนี่ เนี่ย เนี่ย เห็นไหมมันปิดได้พอดีเลยนะครับ เนี่ยแล้วมันก็ไม่ได้ไปเกะกะอะไรนะครับ เนี่ยใช้แทนฝาตัวนี้ได้เลยนะกันน้ำเข้านะครับ อุปกรณ์ ดี ไอ วาย ง่ายๆนะครับนะไปหามานะ <laughs> เนี่ยความรู้จากสมาชิกในคลับเรานี่แหละครับผมนะตัวนี้โอเค ครับก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการรีวิวโช้คอัพ Monroe OESpectrum นะครับในแบบบ้านๆคนใช้งานจริงนะไม่ได้สปอนเซอร์ไม่ได้อะไรทั้งนั้นเลยนะครับซื้อมาใช้เองนะครับแล้วเห็นว่ามันค่อนข้างโอเคนะครับก็เลยมาแนะนำกันใครที่กำลังจะเปลี่ยนโช้คนะครับอยากได้โช้คนุ่มๆนะครับแบบเดิมขี่ใช้งานในชีวิตประจำวันขับเร็วบ้างเล็กน้อยเนี่ยใช้โช้คศูนย์ไปเลยนะครับโช้คศูนย์ก็ feel อย่างที่ทุกท่านเคยนั่งกันแล้วก็ได้ความทนทานแน่นอนนะครับของศูนย์นะส่วนใครที่อยากได้ความนุ่มใกล้เคียงของศูนย์นะอาจจะแข็งกว่าศูนย์นิดหน่อยแต่ได้ความหนึบเพิ่มขึ้นมาในช่วงเวลาที่เราขับรถเร็วๆเนี่ยแบบชัดเจนนะครับก็เป็นผมแนะนำตัวนี้นะครับคือมันรู้สึกได้ค่อนข้างชัดเจนนะครับขนาดคนที่ประสาทสัมผัสไม่ค่อยดีอย่างผมนะครับเออลองมาขับมันยังรู้สึกได้เลยนะว่ามันเออเหน็บกว่าเดิมว่ะตัวโช้ค Monroe มันต่างจากยี่ห้ออื่นอย่างหนึ่งก็คือข้างในแกนโช้คนะครับมันจะมีสปริงนะครับมันทำหน้าที่ช่วยยืดนะครับทำหน้าที่แทนวาล์วที่เขาเซตไว้ให้มันหนืดดังนั้นมันจะทำให้ช่วงยุบเนี่ยมันนิ่มขึ้นนะครับนี่ก็เป็นการออกแบบเฉพาะของเขานะครับของเจ้า Monroe ตัวนี้นะครับ แล้วก็ข้างในนะครับ นอกจากมีน้ำมันโช้คแล้วเขาก็อัดแก๊สไปด้วยนะครับ แก๊สเนี่ยมันจะช่วยทำให้น้ำมันข้างในนะครับ มันไม่เป็นฟองนะครับ เวลาโช้คใช้งานนานๆนะครับ มันเกิดความร้อนนะครับ น้ำมันมันจะเป็นฟองได้นะ แก๊สที่อัดเข้าไปมันทำหน้าที่ช่วยให้น้ำมันไม่เป็นฟองนะครับนะ เพราะถ้าเป็นฟองเนี่ยมันจะมีระยะโช้คที่มันวืดนะครับ เพราะมันเป็นฟองอากาศนะ ดังนั้นเขาก็เลยอัดแก๊สเข้าไปช่วยตรงจุดนี้เนาะ มาเรื่องราคากันบ้างนะครับ ที่ผมเห็นขายอยู่ใน Shopee Lazada นะครับ คู่หน้านะ Civic FD อยู่ประมาณ ห้าพัน นะครับ คู่หลัง สี่พัน นะครับ ครบชุดก็ประมาณ เก้าพัน นะครับ ราคาก็ใกล้เคียงกับของศูนย์นะ อาจจะถูกกว่าของศูนย์นิดหน่อยนะ แต่ได้ความนุ่มใกล้เคียงของศูนย์ แล้วก็ความหนึบเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็เป็นตัวเลือกที่โอเคเลยนะ ใครสนใจไปลองหาดูนะ ใน Shopee Lazada ผมไม่ได้ขายนะครับ โอเค ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับสมาชิกที่กำลังหาโช้คอยู่นะครับนะ เรื่องโช้คนะครับมันเป็นความรู้สึกนะครับ ดังนั้นมันขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคลเลยนะครับ ดังนั้นแต่ละคนความชอบต่างกันนะครับ เขาจึงมีโช้คมาแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อที่ feeling มันต่างกันให้เราเลือกใช้นะครับสำหรับสมาชิกท่านไหนเคยใช้โช้ครุ่นไหน feeling เป็นแบบไหนแนะนำกันได้เต็มที่นะครับ จะได้เป็นประโยชน์แก่คนที่กำลังหาโช้คกันอยู่เนาะโอเค ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับสมาชิกทุกท่านนะครับ ยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ จะเป็นไรติดตามชมกันดูสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ yeah.
I can swear, I can joke, I say what's on my mind. If I drink, if I smoke, I keep up with the guys, and you see me holding up my middle finger to the world. Fuck your ribbons and your pearls, pearls. 'Cause I'm not just a pretty girl, I'm more than just a picture. I'm a daughter and a sister. Sometimes it's hard for me to show.